ภาพรวมครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังนี้ของชาวตุล เป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดและชัดเจน หลายอย่างจะหมุนเปลี่ยนเร็วแบบคาดไม่ถึง โดยเฉพาะเรื่องงานกับความรัก หากทำอะไรซื่อสัตย์ยุติธรรม จะได้ผลลัพธ์ดีมาก แต่ถ้าลังเลใจจะเสียโอกาสง่ายๆ การงาน Justice บวก Wheel of Fortune จะมีจังหวะเปลี่ยนแปลงใหญ่ เช่น การโยกย้าย ตำแหน่งใหม่ หรือโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องอาศัยความยุติธรรม ความตรงไปตรงมา ใครที่มีคดีความสัญญาเอกสาร จะได้ข้อสรุปในทางที่ยุติธรรม คำแนะนำ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะโชคชะตากำลังจะพาไปในทางที่ดีกว่า การเงิน Seven of Pentacles การเงินจะนิ่ง ๆ แต่มั่นคง ถ้ามีการลงทุนระยะยาวจะเริ่มเห็นผลกำไร ต้องใจเย็น อดทนเก็บออม ห้ามร้อนใจ หวังรวยทางลัด แต่วันเตือนคือ ระวังเรื่องหนี้สิน หรือการใช้เงินเกินตัว เพราะคุณจะต้องจัดสมดุลให้ดี ความรัก The Lover บวก Nine of Wands คนโสดจะมีคนเข้ามาให้เลือก แต่ต้องดูให้ดีว่า จริงใจ หรือแค่หวังผลประโยชน์ อย่ารีบร้อนตกลงใจ คนมีคู่ ช่วงนี้จะมีเรื่องให้ตัดสินใจร่วมกัน เช่น ซื้อทรัพย์สิน ลงทุน